วันนี้แล้วสินะ ที่คุณจะได้รู้ว่า เด็กบุษบานั่นเป็นญาติกับคุณหรือเปล่า
ค่ะ
มันก็แปลกนะคะ เพราะว่ากรุ๊ปเลือดเนี่ยปกติก็ถ่ายทอดกันทางพันธุกรรม แล้วเลือด OR negative เนี่ยก็เป็นกรุ๊ปเลือดหายาก บังเอิญจริงๆเลยนะคะที่กรุ๊ปเลือดตรงกัน
ฉันเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าระยะมันมีไฝ4 เม็ดที่แขนเนี่ย
พี่เนี่ยเห็นไม่ได้สักพักแล้วแหละ
บุษบาจะใช่ระยะหรือเปล่า
คุณแม่คะ เอ้า คุณแม่ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะคะ นอนไม่หลับเหรอคะ
จ้ะ แม่นอนไม่ค่อยหลับอ่ะก็เลย ออกมารอคุณพ่อ
โอ้ย ช่วงนี้คุณพ่อคงงานยุ่งนะคะ พรุ่งนี้ละสิคะ ที่คุณแม่จะได้รู้ผลตรวจพันธุกรรม แล้วก็จะได้รู้ว่า พี่บุษบาเป็นญาติของเราหรือเปล่า
ใช่จ้ะ
สมมตินะคะ สมมุติว่า ถ้าผลตรวจออกมาแล้วพี่บุษบาเขาเป็นญาติเรา เป็นลูกเป็นหลานของคุณแม่ คุณแม่จะทำยังไงคะ
ไม่ใช่หรอกลูก
เราก็ต้องมาลุ้นกันพรุ่งนี้แล้วค่ะ
เข้ามา
ผอ.คะมีเอกสารด่วนค่ะ
ขอบใจจ้ะ